การอาบน้ำมนต์และลงนะหน้าทองร้อยแปดแผ่น เป็นพิธีเพื่อเสริมบารมีให้ผู้ทำพิธีนั้น จะเริ่มจากการอาบน้ำมนต์พุทธคุณ เพื่อจะช่วยให้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากชีวิต โดยผู้ทำพิธีจะต้องทำสมาธิตั้งจิตให้มั่น เพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์ที่แข็งแกร่งมากขึ้น จากนั้นอาจารย์จะบริกรรมบทสวดมนต์ลงในน้ำมนต์เพื่อที่จะนำไปอาบให้กับผู้ทำพิธีและนำน้ำมนต์นั้นไปอาบ อันเป็นที่เสร็จสิ้นสำหรับการอาบน้ำมนต์ หลังจากนั้นผู้ทำพิธีก็จะได้ลงนะหน้าทองหนึ่งร้อยแปดแผ่นในลำดับต่อไป เช่นเดียวกัน ผู้ทำพิธีจะต้องตั้งใจ อธิษฐานในสิ่งที่เป็นมงคลแก่ชีวิต และเพื่อให้พลังแห่งจิตนั้นถึงในสิ่งที่เราหวังไว้ รวมไปถึงอาจารย์ก็จะเริ่มบริกรรมในการติดแผ่นทองทั่วใบหน้า พร้อมสวดคาถา เพื่อให้พลังแห่งจิต และความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ทำพิธี และเมื่อทำพิธีเสร็จสิ้น แนะนำให้ผู้ทำพิธีนั้นงดทานเนื้อสัตว์เป็นเวลาอย่างน้อยสามวัน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตนเอง และดำเนินชีวิตในทางที่ดีต่อไป